วิธีรีดชุดเดรสที่มีพีทระบายค่ะ มันจะเป็น detail ที่เสื้อตัวนี้เขา แต่งมาแบบนี้ค่ะ จะเป็นชุดเดรสนะคะ แล้วก็แต่งด้วยกลีบพีทระบายแบบนี้ค่ะ เวลาเรารีดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกลีบพีทแบบนี้ เป็นกลีบพีทตั้ง ให้เราพับกลีบพีทลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลยค่ะ ใช้ปลายเตารีดเนี่ยค่ะ รีดไปแบบนี้ จับพับแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดทีละกลีบ แนะนำแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอกลีบพีชชนิดนี้ หรือจะเป็นพีชรุ่นใดก็แล้วแต่ค่ะ ไม่แนะนำให้โยนลงเครื่องนะคะ แนะนำให้ซักมือจะดีกว่าค่ะ แล้วซักมือแล้วก็ยกขึ้นตากแบบนี้เลย มันจะได้กลีบพีชจะได้ไม่พังค่ะ เพื่อทำให้เราเนี่ยเวลาเรารีดเนี่ยจะได้ เนาะ เราจะได้ไม่รีดยากนั่นเองค่ะ ก็ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายค่อยๆจับกลีบด้านบน แล้วก็มือขวาค่อยๆรีดไปค่ะ พับแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะปลายเตารีดของมิน มินก็จะกดไปที่ขอบของกลีบพีชค่ะ ที่เราพับเอาไว้แบบนี้เลย โดยที่เราจะไม่ถลำลึกลงไปในกลีบอื่นๆค่ะ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไปลบกระโปรง ไปลบกลีบอื่นๆนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่ามันบิดหรือมันเพี้ยนขึ้นมากลีบเพี้ยนก็ใช้เป็นเข็มหมุดเนี่ยปักนำร่องไปก่อนค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรีดง่ายขึ้นนะคะ ให้ทำแบบนี้เลยค่ะ บางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเผลอไปลงเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะพังเราก็จะมาตั้งต้นใหม่ค่ะ ฉีดด้วยสเปรย์อัดกลีบไปด้วยค่ะ จะทำให้กลีบเนี่ยทนขึ้นแล้วก็กลีบจะได้ไม่แตกค่ะ แต่ผ้าชนิดนี้เวลารีดขึ้นกลีบแล้วเนี่ยกลีบเขาจะอยู่ทนค่ะ ทนทนนานด้วยค่ะ ถ้าเราไม่ไปลงเครื่องบ่อยๆนะคะ ค่อยๆรีดไปแบบนี้ค่ะ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการจับแล้วเนี่ย
ใช่
เราก็จะรีดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ พอเรารีดในช่วงของระบายพีชเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาก็มารีดในช่วงคอค่ะ คออันนี้จะเป็นคอบัวที่แบ่งออกเป็นสองท่อนนะคะ ก็คือเขาแบ่งกันเลยค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาจะแบ่งกันเพราะว่ามันผ่าซีกไง ต่อมาเราก็จะมารีดในช่วงแขนค่ะ แขนเนี่ยเป็นแขนตุ๊กตาค่ะ เพราะฉะนั้นแขนตุ๊กตาไม่ขึ้นกลีบที่แขนเสื้อ เราก็เลยต้องดึงขึ้นบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้ค่ะ ดึงไปให้สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็รีดแบบนี้ค่ะ ใช้มืออีกด้านกดเข้าไว้นะคะ จะได้รีดง่ายๆค่ะ ผ้าชนิดนี้เป็นผ้าที่เรียบง่ายนะคะ มินก็เลยไม่ได้ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบเลย ใช้แต่ไอน้ำอย่างเดียวเขาก็เรียบแล้วค่ะ ต่อมาเราก็มารีดที่หัวไหล่นะคะ แล้วก็ทีนี้ชุดเดรสตัวนี้มันเป็นเดรสที่มีทรงค่ะ ดึงขึ้นบนโต๊ะตัวเล็กๆแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รีดไปเลย ช่วงไหนที่เป็นทรงเนี่ยดึงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดึงแบบนี้เลย อันนี้เป็นทรงเต้านะคะ ดึงไปให้สุดโต๊ะช่วยให้ดันทรง ให้ทรงเนี่ยมันสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ ในผ้าส่วนไหนที่เรารีดไปแล้วเราไม่ต้องรีดซ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นยับค่ะ ค่อยๆเลาะรีดไปแบบนี้ให้ตลอดเลยค่ะ ถ้ามีโต๊ะตัวเล็กๆซอยแบบนี้มันจะทำให้รีดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ทรงเต้าอะไรแบบนี้เราสามารถดันแล้วก็รีดได้เลยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยรีดผ้าได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ค่อยๆแบ่งรีดแบบนี้ไปค่ะ เมื่อเรารีดเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ท่อนบนเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นท่อนที่เหมือนซิกแซกเยอะใช่ไหมพอเรารีดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาท่อนล่างเนี่ยเราก็จะรีดง่ายขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงใหญ่ๆ แต่ทีนี้ชุดเดรสตัวนี้มันเป็นชุดเดรสที่มันเหมือนกับมันมีซับในเนี่ยเขาเย็บติดกับซิปมาเลย เราก็ใช้วิธีการ เห็นไหมคะ ดึงซับในลงไปด้านล่างของโต๊ะเลยค่ะ ดึงแต่ด้านบนขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะคะ มารีดอย่างเดียวมันจะได้รีดง่ายๆค่ะ แต่ในช่วงไหนที่มันซิปมันติดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดซิปทีหลังค่ะ ค่อยๆรีดแบบนี้ อันเนี้ยในช่วงที่เป็นซับในเนี่ย มินไม่ได้ยกขึ้นมาบนโต๊ะนะคะ มิน มินปล่อยลงไปที่ด้านล่างของโต๊ะรีดผ้าเลยค่ะ ก็รีดแต่ช่วงด้านนอกอย่างเดียวค่ะ ทีนี้มันก็จะไม่ตรงช่วงซิปอะมันก็จะยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวมินจะมาบอกวิธีการค่ะ ว่าเราจะมาเก็บได้ยังไงเห็นไหมคะ ช่วงซิปเนี่ยมินก็จะไม่ค่อยได้รีดโดนมันหรอกค่ะ เพราะมันโดนไม่ได้ เพราะว่าช่วงซับเนี่ยมันเย็บติดอยู่ไงคะ ก็ทำแบบนี้อ่ะ แล้วพอจะเสร็จขึ้นมาเนี่ยเราก็จับเลยค่ะ จับซับในเนี่ยมาประกอบกับด้านบนเลยค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ยกขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเก็บในช่วงซิป เพื่อทำให้ช่วงซิปเนี่ยมันเรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ สำหรับการรีดชุดเดรสที่มีผ้าซับในติดมากับซิปค่ะ